สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฮือนใบคามผ้าย้อมคามสกลนครพี่ๆ วันนี้เดี๋ยวบอลจะพาพี่ๆมาดูการย้อม ใบสมอเป็นสมอไทยนะครับพี่ๆสมอไทยในป่าเลยเดี๋ยวมาดูกันน้องปราง อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะไปเอาใบสมอนะครับผมซึ่งฤดูนี้จะมีทั้งใบแก่นะครับเป็นใบสดนะพี่ๆแล้วเราก็ผ่านการแบบว่าจะใบสดแล้วเอามาตากแห้งก็ได้ หรือจะเอาใบสดเลยก็ได้ แต่ช่วงนี้ ใบสมอเนี่ยก็จะมีการแตกยอดอ่อนด้วยนะครับซึ่งใบสมอเนี่ยเราจะย้อมเป็นสีเหลืองนวลๆนะครับจะออกเป็นสีเหลืองนวลนั่นเองนี้เดี๋ยวบอลให้ดูนะพี่ๆพี่ดูเลยน้ำเขาเห็นป้าพี่ๆมันจะมีความแบบว่า สีเหลืองอ่อนนั่นเองนะครับนี่เลยใช้ใบเยอะมากนะพี่ๆอันนี้เราจะ ใช้ย้อมฝ้ายกี่กิโลนะน้องปราง
3
3 กิโลนะครับอันนี้เราจะใช้ย้อมฝ้าย3 กิโลแต่ว่าใช้กระมังใหญ่มากพี่ๆแล้วเราก็กำลังจะต้มน้องเห็นไหมพี่ๆเขาก็จะมีความเป็นสีเหลืองสีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองนวลๆนะครับนี่เลย
ซึ่งต้มเคี่ยวไปสักพักมันก็สีจะเข้มขึ้น
ใช่ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวก่อนนะครับใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเค